สวัสดีกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาให้ดูตัวอย่างภาพถ่ายจากเลนส์ Sigma 17-50 2.8 เป็นเลนส์ของ APS-C นะครับ เป็นเลนส์รักเลนส์โปรดของผมเลยนะ ผมติดกับ 90D นะครับ พอดีช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้มีโอกาสไปถ่ายภาพรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่มานะครับ แล้วทีนี้ที่ผมตัดสินใจที่จะทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่ามันจะมีภาพหลาย ๆ ภาพที่ผมค่อนข้างชอบส่วนตัวนะครับ คือได้เห็นรอยยิ้มของคนในงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่ไปรดน้ำดำหัวด้วย หรือที่นั่งแล้วรับรดน้ำดำหัวนะครับ มันเป็นรอยยิ้มที่ผมไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ในการถ่ายรูปของผมนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าชอบภาพเซตนี้เป็นพิเศษเลยนะ ผมก็เลยตัดสินใจทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะได้เป็นตัวอย่างภาพด้วยเผื่อใครที่จะซื้อเลนส์ตัวนี้ไปใช้งานจริงนะครับ เพราะว่า R50 ก็เพิ่งออกมานะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ตัวคูณติดอะแดปเตอร์ได้ ใครสนใจมาดูตัวอย่างในคลิปนี้นะครับว่าภาพออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้จริงๆผมถ่ายมาก่อนหน้านั้นเนี่ย300 กว่ารูปนะครับ ไอช่วงรดน้ำดำหัวที่ก็จะไปอีกหลายร้อยรูปเหมือนกันนะ ส่วนเรื่องการดู setting นะครับเดี๋ยวดูได้ทางมุมซ้ายนี่นะครับผม setting เนี่ย 1/200 speed shutter นะครับ แล้วก็ f เนี่ยเท่าไหร่ดูตรงนี้ แล้วก็ ISO เท่าไหร่ดูตรงนี้ แล้วก็ระยะเลนส์ที่ผมถ่ายเนี่ยประมาณเท่าไหร่เนี่ยดูได้ตรงนี้นะครับ คือมันตั้งแต่ 17 ถึง 50 อันนี้ผมถ่ายที่ 35 นะครับ ส่วนระยะจริงเท่าไหร่เนี่ยคูณด้วย 1.6 นะครับ ผมถ่ายเมื่อวันที่ 13 เดือน 4 2566 เดือน 10โมงครึ่ง ถ่ายด้วย 90D ไฟล์ 32.5 ล้านนะครับ เต็มไฟล์นะครับ แล้วผมจะเปิดนี้ไว้ให้ดูนะครับว่าผมตั้งค่าอะไรไงกันบ้างนะครับ มาที่ภาพแรกนะครับ ภาพแรกเนี่ยเป็นภาพขันที่ผมถ่ายมา ผมตั้งใจจะทำให้ตรงนี้เป็น background ไว้ก็คือผู้คนที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายเจาะตรงนี้นะครับ ถ่ายมาที่ขันตรงนี้ ก็จะเป็นการเล่าเรื่องอีกอย่างหนึ่งนะครับ รายละเอียดภาพนี่ผมซูมที่ 50 แล้วผมซูม 100 เนี่ย โอ้สุดยอดมากนะครับ เลนส์ตัวนี้นี่ผมชอบมานานมากนะ คือมันให้ depth of view ในระดับโอเค มันให้การละลายหลังแบบนุ่มๆอ่ะ มันไม่ได้ละลายหลังแบบจัดๆ แล้วก็มันยืดหยุ่นในการทำงานนะครับ มัน f 2.8 ตลอดช่วง แต่อันนี้ผมเปิดที่ 3.2 คือจริงๆหรี่ f มาที่ 3.2 3.5 3.5 เนี่ย มันจะให้รายละเอียดภาพที่มาค่อนข้างจะเต็มแล้ว ถ้า f4 เนี่ย มันจะให้รายละเอียดภาพที่เต็มเลยแหละ เราต้องมานั่งลดพวกริ้วรอยหรืออะไรพวกนี้เพิ่มเลยนะ ถ้าเปิดที่ f4 นะครับ ในเลนส์ตัวนี้นะ ถ้าในที่ที่มีแสงนะครับ อันนี้ก็คือตรงเมื่อกี้แต่ว่าผมถ่ายมุมเสยขึ้นมานะครับ อันนี้ก็กำลังจะเริ่มงานนะครับ ก็จะมีน้าท่านหนึ่งพาคุณยายท่านหนึ่งพามานั่งตรงเก้าอี้ที่เขากำลังจะจัดเตรียมงานนะครับ ภายในงานเนี่ยทุกคนก็จะช่วยกันนะครับ ซึ่งบรรยากาศณตอนนั้นจริงๆเนี่ยก็ดูอบอุ่นนะ ดูเป็นกันเอง ผมชอบบรรยากาศตรงนั้นมากเลยนะ ตามต่างจังหวัดตามงานพวกนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าบรรยากาศเป็นกันเองมากนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พาผู้ใหญ่หลายๆท่านมานั่งนะครับ แล้วก็การแต่งภาพของผมเนี่ยผมไม่ได้ดึงอะไรมากมาย ไม่ได้ทำโทนอะไรแบบแปลกๆหรืออะไรมากมายนะครับ ก็แค่ดึงให้ภาพมันโอเคไม่ under จัดไม่ over เกินไปนะครับ แล้วก็ white balance เนี่ย มันจะมาทางออกฟ้าๆเพราะว่าสถานการณ์จริงคือมันค่อนข้างส้มเลยแหละ มันส้มเลยแหละนะไอ้นี่เปิด auto white balance ไว้นะ มันก็เลยเดี๋ยวขึ้นบ้างเดี๋ยวลงบ้างแต่ผมก็ fix white balance ให้มันเป็นตรงนี้ให้มันหมดนะครับ ให้มันอยู่ใกล้ๆเคียงกันนะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็เป็นช่วงเริ่มงานนะครับ ยังไม่ได้มีภาพอะไรหวือหวานะ ก็ถ่าย ทางคุณตาคุณยายนะครับ ที่กำลัง เตรียมตัวนะครับ ก็ถ่ายทุกคนนะครับ มีโต๊ะถ่ายหมดนี่ก็มีคนบอกให้ชูนิ้วโป้ง good job เยี่ยมนะครับ เขาก็ ทำให้นะครับผมเขาก็ทำท่านั้นให้นะครับ เห็นไหม นี่ครับ อันนี้เหมือนจะโฟกัสที่มือเนี่ยไม่ได้โฟกัสหน้า อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ผมไม่ได้เปิด live view ถ่าย แต่ว่าผมเปิดช่องมองภาพถ่าย ช่องมองภาพเนี่ย มันจะใช้ การตรวจจับแบบ contrast แล้วถ้าอะไรอยู่ข้างหน้าสุดเนี่ย มันจะถ่ายอันข้างหน้าที่สุด นี่ครับ มือชัด แต่หน้าไม่ค่อยชัดนะ แต่ถ้าเปิด live view ถ่ายเนี่ย ยังไงหน้าก็ชัดนะครับ แต่นี้ก็ได้เห็น moment ก็คือใต้หน้ากากดูก็รู้นะครับ ว่าคุณตาเขายิ้มอยู่นะครับ โอ้โหเนี่ย ผมชอบบรรยากาศนี้มาก นะครับ นี่ เยี่ยมเหมือนกันนะครับผม เยี่ยมเหมือนกันนะ นี่นะครับ ยาวอย่างนี้นะครับ แล้วก็แสงนะแสงเข้าตรงคุณยายท่านนี้พอดีนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะเริ่มมืดลงหน่อยนึง แต่คือมันยังมีแสงที่พอประมาณแหละที่ถ่ายได้พอประมาณนะครับ ISO เหมือนผมจะดันไปสุดที่ 500 F นี่ก็น่าจะลืมตั้งไว้เป็น 2.8 ด้วยละมั้ง จริงๆ ถ้า ISO มันเริ่มลดนะผมจะตั้ง f 2.8 แล้วแหละแต่อันนี้ยังเปิดค้างที่ 3.2 อยู่นะครับ แล้วก็มีลิเกมาเล่นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภาพกัน อันนี้มันถ่ายที่ 43 มิลอยู่ตรงข้างๆเวทีนะครับ นี่ครับ ซูม100มันจะเยอะเกินไปเนี่ย โอ้ ให้รายละเอียดภาพมาค่อนข้างดีนะครับ อันนี้เหมือนจะถ่ายมาพอดีพอดีด้วยนะ แต่ภาพไฟล์ RAW มันออกติดเขียวๆนะ แต่ถ้ามาแก้หน่อยเนี่ย มันก็ ให้ภาพออกมาที่ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้นะครับลิเกนะครับ นี่ก็ตอนที่เขาจะรดน้ำพระนะครับ นี่ครับ ก็เริ่มมีหลาย ๆ ท่านมา รดน้ำพระตรงนี้นะครับ ผมก็ได้มีโอกาสเก็บ moment ตรงนี้ไว้นะ เนี่ยคุณลองดูนะ ถ้าถ่ายมุมเนี้ยมันเป็นเหมือนมุม ทั่วๆไปสำหรับการถ่ายงานเลยนะ คือถ้าเกิดคุณไปถ่ายงานไหนก็ตาม มันจะได้มุมคล้ายๆอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะครับ ดูการละลายหลังนะครับ อันนี้ 3.2 นะ ยังไม่ 2.8 นะ ก็ละลายหลังนุ่มๆนะ ผมว่าเลนส์ตัวนี้มันกำลังสวย อันนี้นะครับก็ before after นะครับ ก็ปรับให้ สว่างขึ้นมานิดนึง จริงๆ ถ้าผมตรงนี้ถ้าไม่อยากให้เห็นรายละเอียดมากเนี่ยลด shadow ได้ ผมก็จะดูดำขึ้นนิดนึงนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบ แล้วแต่คนชอบนะครับ นี่นะครับก็มีหลายๆท่าน มารดน้ำพระตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เก็บ moment เลยได้นะครับ ถ้าเป็น moment คนขยับนะ ไอ้ speed shutter เนี่ยผมจะตั้งไว้ 320 400 250 ผมจะตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับ เตรียมตัวนะครับ คือ ทั้งงานมีผมถ่าย จริงๆมีคนอื่นถ่ายอยู่ด้วยนะ แต่ว่าผมไม่เห็นภาพตรงนั้นเขาใช้มือถือถ่ายกัน แต่ถ้าถือกล้องถ่ายเนี่ยก็มีผมอยู่คนเดียวนะ แล้วก็เป็นต่อไปเรื่อยๆ คือเขาจะค่อยๆลดต่อไปเรื่อยๆ ผมก็เลยต้องถ่ายภาพรวมทั้งหมดนะครับ เลยเจาะจงไม่ได้ แต่ก็จะมีคนให้หันมาให้ผมถ่ายให้ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็จะมีหลายๆครั้งหลายๆเคสนะครับ นี่นะครับ เป็นประเพณีของไทยๆนะ อันนี้ก็จะเป็นมุมมาตรฐานเนี่ยผมถ่าย 50 มิลนะครับ มุมมาตรฐานเป็นมุมที่ผมว่าได้ใช้บ่อยที่สุด ได้ใช้ค่อนข้างบ่อยนะในการเจาะ close up เนี่ย ถ้าในกรณีที่เราเจาะไปแล้วไม่พอเนี่ย แล้วถ้าเราถ่ายมาเราไฟล์เราใหญ่อย่าง 24 ล้าน 30 ล้านอะไรเงี้ย เราก็สามารถ crop ได้ในส่วนที่เราต้องการ นะครับ เอากดผิด ผมกดผิดนะไม่ <laughs> จะกด shift กด shift นะครับ ภาพมันก็จะไม่เสียความจัตุรัสของมันไปนะครับ อย่างเช่นนี้ก็ได้ เราอาจจะมา close up อย่างนี้ก็ได้นะครับ เรามา crop เอาในโปรแกรมที่หลังยังได้รายละเอียดภาพอยู่นะ เพราะว่าถ้าเอาภาพไปลง Facebook เนี่ย ผมจะ export ออกไปแค่ 2 ล้านนะครับ นี่นะครับ คือมันถ่ายเยอะมากจริงๆ แต่เนี่ยก็จะเริ่มเห็นรอยยิ้มของ หลายๆท่านแล้ว จะไม่นับภาพหลุดนะ จะไม่นับภาพหลุดนะครับ นี่นะครับ ก็ได้เก็บโมเมนต์ ช่วงณตอนนั้นมานะครับ ก็ทุกคนมีความสุขนะครับ แต่ภาพที่ผมชอบที่สุดเนี่ย คือจะเป็นเดี๋ยวจะเป็นอีกช่วงหนึ่ง ยังไม่ใช่ช่วงนี้นะครับ ในช่วงแบบนี้แล้วนะครับ ผมรู้สึกชอบรอยยิ้มของคุณตาคุณยายหลายๆท่านนะครับ นี่นะครับ ให้เนื้อเลนให้คุณภาพมาค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็การถ่ายค่อนข้างยืดหยุ่นนะ คือมันเป็นเลนส์ซูมไง เราสามารถซูมเข้าซูมออกได้ แล้วก็ได้รายละเอียดที่ค่อนข้างดีเลย อันนี้จริงๆ น่าจะลด shadow ลงหน่อย แล้วก็เพิ่ม exposure เอานะครับ ก็จะได้ ภาพที่ได้ผิวอีกแบบหนึ่ง มันจะสว่างแบบสว่างธรรมชาตินะครับ นี่ครับ มองใต้หน้ากากยังรู้เลยครับว่าคุณยายท่านยิ้มอยู่นะครับ แต่ผมชอบบรรยากาศอะไรอย่างนี้มากนะ คือในสถานการณ์จริงคือดูครื้นเคงดูอะไรมากนะครับ นี่ก็จะเป็นคุณยาย ท่านหนึ่งนะครับ ที่น่าจะอายุเยอะแล้วแหละ ที่ถ่ายช่วงแรกๆ อันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> มีมือไปโดน นี่นะครับ ก็มีมารดน้ำดำหัวนะ เป็นประเพณีของไทยๆนะ เขาก็มีการอวยพรให้อายุยืนอะไรกันนะครับ ที่ผมบอกเนี่ยผมชอบรอยยิ้มตรงนี้มากเลยของ ทุกหลายๆท่านนะครับ เป็นรอยยิ้มที่แบบว่ามีความสุขจริงๆนะครับผม นะครับ ในงานนี้จะเป็นอย่างนี้เลย ก็ยินดีนะครับ ผมค่อนข้างยินดีนะที่ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศงานช่วงนี้มานะครับ จริงๆมันมีเยอะมาก เนี่ยมีเยอะมากๆเลยนะ นี่นะครับ ก็เป็นคุณลุงมาขอ เหมือนมาไหว้คุณยาย มารดน้ำดำหัวคุณยายนะครับ เก็บโมเมนต์พวกนี้นะ เนี่ย เห็นไหม นี่ครับ โอ้โห ผมชอบภาพเซตพวกนี้มากเลยนะ ผมชอบภาพเซตพวกนี้มากนะครับ เนี่ยมองใต้หน้ากากก็รู้นะครับว่าคุณตาท่านยิ้มอยู่นะครับ นี่ครับ ประเพณีไทยๆนะ นะครับ เนี่ย เป็นอะไรที่ผมค่อนข้างชอบมาก ชอบส่วนตัวนะ <laughs> แล้วก็เลนส์นะครับ มันค่อนข้างยืดหยุ่นนะในการถ่ายงานพวกนี้นะครับ จริงๆคุณเอาไปประยุกต์ใช้กับพวกงานบวชงานแต่งงานอะไรพวกนี้ได้นะ เพราะว่ามุมจะใกล้เคียงกัน แต่ว่าการเดินถ่ายภาพเนี่ยมันความยากมันจะไม่เหมือนกัน อันนี้จะไม่ยากมาก อันนี้จะไม่ยากมากนะครับ เพราะมันจะมีช่องมีอะไรให้ผมเสียบอยู่ตลอดนะ แต่ถ้าเป็นงานแต่งงานอะไรมันดูสถานที่งานบวชอะไรพวกนี้มันต้องดูสถานที่ด้วย มันต้องดูจุดตรงนู้นตรงนี้ด้วย แต่ว่ามุมภาพเนี่ยลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ ว่า เลนส์เนี่ย ตัวนี้มันค่อนข้างยืดหยุ่น อันนี้ก็ถ่ายเป็นอารมณ์แบบกึ่งๆ portrait นะ กึ่งๆ portrait แหละ ถ่ายช่วงตรงนี้มานะครับ เนี่ยเป็นกึ่ง portrait แล้วแหละ นี่ครับ นี่ถ่ายโฟกัสตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ คนละระนาบกัน ก็มีความออกเบลอๆนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเจาะนะครับ คุณป้าถ้าถอดแมสออกมา ผมว่าน่าจะเห็นรอยยิ้มที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เป็นการเก็บภาพบรรยากาศที่ผมชอบมากเลย อันนี้เป็นงานหนึ่งนะ ที่ไปถ่ายมาแล้วรู้สึกชอบนะครับ คือบางทีผมก็ถ่ายหลายๆช็อตนะ ผมถ่ายหลายๆช็อตผมก็ถ่ายกึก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 ไป นี่ครับ รายละเอียดภาพค่อนข้างไอ้นี่นะดูโบเก้ข้างหลังครับ โหนุ่มๆละมุนละมุนเลยนะ นี่ครับ รอยยิ้มของ คุณป้านะครับ ผมเสียดายถ้าผมมีเพื่อนแล้วเพื่อนผมถือกล้องอีกคนหนึ่งนะ ให้เพื่อนผมยืนข้างหลังนี่แล้วถ่ายเข้ามาตรงนี้จะได้เห็น รอยยิ้มของคนที่ เป็นคนรดน้ำด้วยนะเนี่ย นี่ครับ โอ้สวยงามครับ สวยงามมากครับนี่ ช่วงนี้ก็กำลังรดน้ำอยู่ โอ้โหเป็นอะไรที่ผมชอบนะครับ มาเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดภาพกันนะครับกับภาพที่ผม บอกว่าชอบหลายๆภาพนะครับ ลองดูรายละเอียดเนื้อภาพนะครับก็ให้มาค่อนข้างดีนะครับแล้วส่วนมากโฟกัสไม่ค่อยหลุดถ้าเกิดคุณสังเกตดีๆเนี่ยหลายๆภาพที่ผมกดมาเนี่ย คือผมแทบไม่ได้ ลบรูปเลยนะ คือผมถ่ายมาเท่าไหร่เนี่ยผมแต่งเท่านั้นแล้วผมก็ export เท่านั้นแต่ว่าผมต้องมานั่งคัดอีกทีนึงว่าจะส่ง ภาพไหนไปอย่างเช่นภาพอย่างนี้ผมก็ไม่ส่งภาพอย่างนี้ผมก็ไม่ส่งมันต้องดูภาพด้วยครับมันต้องดูด้วยนะ แต่หลายๆภาพเนี่ยมันเป็นภาพที่เก็บมาแล้วมันมี moment แบบ moment มันดีอ่ะผมก็ส่งไปนะครับ นี่เช่นนี้อันนี้ตรงนี้พอดีเป๊ะเลยคือขันน้ำอยู่นี้ แล้วก็คุณยายกำลังมองกล้องพอดีเป๊ะนะครับ โอ้โหแล้วดูรายละเอียดภาพ สุดยอดจริงนะครับเลนส์ตัวนี้นี่ และยืดหยุ่นค่อนข้างยืดหยุ่นในการทำงานมากนะครับ ไป อันนี้นะครับก็เริ่มคนเริ่มน้อยปกตินี่ถ้าช่วงแรกนี่เต็มตรงนี้นะครับแทบไม่มีให้ถ่ายเลยนะ อันนี้พยายามจะถ่ายภาพรวมนะแต่ว่าผมถ่ายแบบถ่ายเจาะนะคือถ่ายไปที่50มิลนะครับ นี่ ดูจากพื้นนะครับเปียกเปียกหมดเลย นะครับแล้วก็มีคนเขาเล่นสงกรานต์กันในนั้น เยอะแยะนะครับผมเป็นตากล้องก็ไปเล่นกับเขาด้วยไม่ได้ นี่ก็ตอนที่เขากำลังจะ รดน้ำดำหัวนะครับนี่ก็จะเป็นช่วงโมเมนต์พวกนี้นะครับ นี่ครับ ก็เก็บภาพมาได้หลายส่วนนะครับแล้วก็ช่วงที่รดน้ำพระช่วงที่ รดน้ำพระ แล้วก็แอบไป ถ่ายคนที่ตีระนาดลิเกหน่อยนะครับคือตอนนั้นน่ะลิเกกำลังก็เล่นไปผมก็ต้องถ่ายภาพไปแล้วเสียงดังมากนะครับเป็นคนเล่นลิเกโอ้ฉันทำไมถึงทำอย่างนี้อะไรอย่างนี้นะ <laughs> จำไม่ได้แล้วว่าคุยอะไรกันบ้างแต่จำได้แค่ว่ามันเสียงดังอ่ะเสียงดังแบบผมยืนอยู่ข้างลำโพงเลย <laughs> นะครับ นี่ครับ ช่วงที่ถ่ายก็ถ้าบอกให้ เขาหันหน้ามาเขาก็หันหน้ามาให้นะครับแล้วเราก็เก็บภาพไปนี่ก็จะเป็นพระนะครับ ที่รดน้ำพระนะครับ แล้วเก็บโมเมนต์ไปนะครับมันมีโมเมนต์หลายๆอย่างนะผมถ่ายนี้ปุ๊บหันไปถ่ายลิเกบ้างเห็นหันไปอะไรบ้างนะคือบันเทิงนี่เหมือนกันนะครับนั่งฟังลิเกไปแล้วก็ถ่ายรูปไปเนี่ยบันเทิงเลยแหละ <laughs> เสียดายนะตอนนั้นไม่ได้อัดคลิปเอาไว้นะอัดคลิปไว้ผมว่าน่าจะฮาน่าจะมีความฮาอยู่เพราะว่าเขาพากย์ค่อนข้างฮานะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงรดน้ำพระแล้วก็มี ถ่ายรูปรวมมีอะไรบ้างนะครับ พระนี่ข้างหลังก็ลิเกนะ ผมยืนอยู่แถวๆเนี้ยเนี่ยลำโพงอยู่นี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งลำโพงอยู่นั้นนะครับ เสียงดังครับจำได้เสียงดังมาก นี่ครับ เป็นมุมภาพปกติ ผมให้ว่าเป็นมุมภาพปกติที่ส่วนมากเราใช้กัน อันนี้ผมถ่ายที่พระนะครับ ไม่ได้โฟกัสที่หน้าลุง อันนี้โฟกัสที่หน้าลุง ก็จะชัดอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย ให้เนื้อภาพมาได้รายละเอียดค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ถ้ามาโฟกัสที่พระเนี่ย คือโฟกัสที่พระปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ก็จะชัดแทน แล้วก็ตรงหน้าลุงเนี่ย ก็จะเริ่ม มีความเบลอออกไปนะครับ อันนี้คือกล้องใหญ่ส่วนมากเป็นอย่างนี้หมดนะครับ ถ้าเป็น full frame ก็จะละลายกว่านี้อีก 24-70 อันนี้เป็น APS-C นะ ยังได้ขนาดนี้เลยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างภาพหลาย ๆ ภาพที่ผม ถ่ายมานะครับ จริง ๆ เนี่ยผมตั้งใจจะให้ดูว่าพวกเนื้อไฟล์ภาพเนี่ยเป็นไงบ้าง แล้วมุมเนี่ย คือมันประยุกต์ได้ค่อนข้างหลากหลาย จะถ่ายกว้างก็ได้ จะถ่ายเจาะก็ได้แต่ส่วนมาก ผมจะถ่ายเจาะมากกว่า เพราะว่ามันได้ depth of view ด้วยนะครับ แล้วก็มันได้การเก็บโมเมนต์ภาพ ได้การละลายหลังที่มันดี ก็คือ depth of view แหละ การละลายหลังที่นุ่มๆนะครับ แล้วก็ได้มุมภาพหลายๆภาพ แล้วก็ได้ภาพที่ค่อนข้างสวยมาหลายๆอย่างนะครับ อย่าง อันนี้ ก็สวยนะครับเนี่ย คือถ้าถ่าย 50 มิลเนี่ย มันจะดูแบบเจาะ มันจะดูดึงๆเข้ามานิดนึงนะ เป็นมุมภาพมาตรฐานนะครับ ที่กับงานทั่วๆไปก็น่าจะได้ใช้กันนะครับผม ก็สำหรับใครที่มีคำถามหรืออยากจะถามอะไรเกี่ยวกับเลนส์ตัวนี้นะครับ ก็ลองคอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ